วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเดินน้ำตก 357 จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ หรือที่ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติใต้ร่มเย็นอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ช่วงที่เหมาะแก่การท่องเที่ยวคือช่วงฤดูฝนค่ะ เพราะน้ำที่นี่จะเยอะมากค่ะ ใช้เวลาในการเดินทางไปยังน้ำตกประมาณ 1.5 กิโลเมตร หรือไปกลับประมาณ 3 กิโลค่ะ ทางเดินที่นี่ค่อนข้างจะลื่น แนะนำรองเท้ากันลื่น และไม้เท้าเดินป่าค่ะ สถานที่แห่งนี้มีทาก ทุกคนอย่าลืมเตรียมสเปรย์กันทากมาด้วยนะคะ
ไปทางแล้ว
ทาง
เมื่อเราเดินป่ามาได้แป๊บหนึ่งเราจะเจอกับป้ายบอกทางนะคะ จุดนี้ระวังลื่นนะ
ทางนั้นแหละ
เพราะว่าเราลื่นไปแล้ว
อืมฮึฮึ
<laughs> มาแป๊บเดียวก็ลื่นแล้ว
เป็นที่ดี
ทางขึ้นของเราจะอยู่บนโขดหินทางขวามือนะ ให้เราสังเกตรอยเท้าของคนที่ว่าเดินมาก่อนหน้านี้นะ
ทางนี้มีรอยเท้าอยู่
ไม่งั้นหลงแน่นอน จุดนี้จะเป็นจุดแรกที่เราเดินข้ามน้ำ ระวังลื่นกันด้วยนะ เมื่อเราเดินมาได้สักระยะหนึ่งแล้วเราจะเจอกับต้นไม้ใหญ่
น้ำนี่แหละ
และให้เรามองหาทางรอยเท้าและเดินไปเรื่อยๆค่ะ เราก็จะมาเจอกับโขดหินและทางขึ้นชันเป็นแบบในคลิปเลยนะ เราก็จะเดินแบบนี้ไปสักระยะหนึ่ง การเดินระหว่างทางเราก็จะบ่นพึมพำพึมพำไปตลอดทางเลยนะคะ ตอนนี้เราก็จะเจอกับป่าที่รกแล้วนะ เราจะเดิน ฝ่าป่ารกนี้ไปได้ ไม่นานนะ ช่วงนี้ต้องระวังทากด้วยนะ เพราะว่าต้นไม้รกมากพยายามใส่กางเกงขายาวแขนยาวไว้จะดีกว่านะ ถ้าเราเดินมาถึงจุดนี้แล้ว เรายังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะคะ ทุกคน สู้ต่อไปค่ะ
ระวังด้วย
ด้านหน้าเรานี้จะเจอกับต้นไม้ใหญ่ต้นที่2นะคะ ต้นนี้เมื่อเราเจอแล้ว เราจะ ลงไปทางโขดหินเพื่อที่จะเดินไปด้านล่างนะคะ ตอนแรกเราก็ลงนะ ว่ามันทางตันหรือเปล่าเนี่ย แต่ต้องเดินระมัดระวังหน่อยนะ เพราะว่าจุดนี้จะเป็นจุดที่ว่าเราเดินบนโขดหินที่ลื่นและมีน้ำด้วยนะคะ อันตรายอยู่นะ จุดนี้น่ะ เห็นหินเรียบๆแบบนี้นะ โคตรลื่นเลยเราจะบอกให้
ไม่เอาไปเลย แล้วน้ำตก
หลังจากนี้เราก็จะเดินขึ้นเขากันนะ มีทั้งชัน ทางลาด
ชัน
ถ้าฝนตกนี่เรื่องบอกนะ
มีไม้เท้ายังดี
พูดได้แป๊บเดียวฝนก็ตกลงมาตลอดทางเลย
ฝนตกแล้วนะครับตอนนี้ เดินป่ากลางฝน ชันมาก เวลาขึ้นเขาหนองก็ประมาณนี้แหละดูทรงแล้ว
ขึ้นลงอีกไหวอ่ะ
ขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็ถึง
ยังไม่ถึง
ลงเขาตอนฝนตก
ระหว่างทางทุกคนจะสังเกตเห็น สายไฟหรือสายสลิง ด้านซ้ายมือเรานะ ก็คือเป็นทางเป็นการบอกว่าเรามาถูกทางแล้ว หลังจากจุดนี้ไปจะเป็นทางเดินที่ค่อนข้างชัน เราถึงแนะนำให้พกไม้เท้าเดินป่ามาเดินด้วย
ระวังลื่นนะ
เพื่อที่กันไว้ว่าเราจะไม่ลื่นนะ
ไปไงวะ
ไปตามร่องมา ฉันไปรับเปล่า แล้วก็ลงขั้นนั้นแหละ ได้ไหมถ้าแม่เอาตูดหย่อนลงไปก่อน ฉันไปก่อนเขา
เมื่อเราข้ามธารน้ำตรงนี้แล้ว เราจะเดินขึ้นเขา เดินข้ามไปอีกประมาณ2เขา ทางค่อนข้างชันและ ลื่น จะต้องเดินระมัดระวังนิดนึงนะ เมื่อเรามาถึงจุดนี้เราต้องค่อยๆเดินนะ เพราะไม่ค่อยมีอะไรให้เราจับเลย เพราะมันเป็นพื้นลื่นๆ เดินก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะ
ฉันไปก่อนเอาเว้ย นี่มานี่ แต่ฉันไป ลื่นไปแล้วหนึ่ง
และแล้วเราก็มาถึงน้ำตก 357 สักที เป็นอะไรที่เหนื่อยมาก ฝนก็ตกลื่นก็ลื่น เดินก็ลำบากสุดๆไปเลย หลังจากชมความงามและถ่ายรูปกันเสร็จ เราก็จะเดินทางกันกลับนะคะ
นู่น
ฟังหมด
จุดนี้จะเป็นจุดที่เราแวะพักทานอาหารกันก่อนนะ เพราะว่าฝนเริ่มตกตลอดทาง เราก็เหนื่อย หิวด้วย แล้วยังต้องเดินต่ออีกไกล แต่ก็ยังดีที่ว่าเราได้เดินลงจากเขามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
มันจะตกแล้ว น้ำขึ้น
น้องงูเกือบโดนเราเหยียบไปซะแล้ว